ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก สองผู้สมัครนายกอบจราชบุรีตะเวนหาเสียงประชาชนก้าวไกลนะครับป่าปราศัยใหญ่ช่วยหวุนนะครับสามสิบสิงหาคมนี้ก็อย่างที่เราทราบนะครับว่าวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับวันที่หนึ่งกันยายนนี้จะมีการเลือกตั้งอบจจังหวัดราชบุรีนะครับมีการเลือกตั้งอบจจังหวัดราชบุรีก็ต้องรอดูนะครับว่าวันนี้นะครับพรรคนะครับประชาชนหรือว่าพรรคก้าวไกลเดิมเนี่ยนะครับพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลเดิมเนี่ยส่งนะครับคนลงชิงตำแหน่งนะครับนายกอบจราชบุรีเป็นจังหวัดแรกที่ส่งในนามของพรรคและนะครับเรียกว่าทีมงานของพรรคทั้งหมดเนี่ยนะครับเรียกว่าระดับเฮดเฮด ระดับแกนนำเนี่ยลงไปช่วยอย่างเต็มที่ก็ต้องรอรุ้นว่าวันที่หนึ่งสิงหาคมจะสามารถล้มช้างได้หรือเปล่าแต่ก็อย่างที่บอกว่าผมอยากจะบอกกับนะครับทุกคนเอาไว้นะครับโดยเฉพาะคนราชบุรีเนี่ยนะครับว่าวันนี้นะครับตึกตองคิดให้ดีๆคิดให้หนักๆว่าจะเลือกเบอร์ไหนเพราะอย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าเลือกผู้สมัครผิดนะครับสุดท้ายแล้วผู้สมัครนั้นอาจจะไม่สามารถนะครับทำหน้าที่ในตำแหน่งนายกอบจราชบุรีได้เพราะว่ามีเรื่องของการทุจริตต่อหน้าที่นะครับทุจริตต่อหน้าที่ก็คือทำการทุจริตคอร์รัปชันต่อหน้าที่เนี่ยอยู่นะครับที่ปปช.และก็อยู่ที่ศาลอยู่ในขั้นตอนของศาลซึ่งแน่นอนครับถ้าอยู่ในขั้นตอนนี้นะครับแน่นอนครับตอนลงสมัคร คุณสมบัติในการลงสมัครได้นะครับเหมือนที่นายกอบจปทุมธานีแต่ถ้าเลือกเข้าไปแล้วไม่สามารถนั่งตำแหน่งนายกอบจราชบุรีได้เพราะมีคดีความเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าคนราชบุรีลองเช็คข้อมูลดูนะครับว่าสองคนนี้ใครที่มีคดีนะครับอยู่เพราะสุดท้ายแล้วถ้าเลือกไปแล้วอาจจะนะครับไม่สามารถเป็นนายกอบจได้เพราะต้องนะครับหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีมันจะคุ้มไหมนะครับสอง <coughs> สองผู้สมัครนายกอบจราชบุรีตะเวนหาเสียงโค้งสุดท้ายประชาชนก้าวไกลเนี่ยปราศัยใหญ่ช่วยหนุนสามสิบสิงหานี้ก่อนหย่อนบัตรเลือกตั้งหนึ่งกันยายนเมื่อ วันอ่าเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศสนามเลือกตั้งนายกอบจจังหวัดราชบุรีนับถอยหลังสู่โค้งสุดท้ายซึ่งจะมีการเลือกตั้งตั้งในวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าเจ็ดว่าใครจะเข้าวินระหว่างเบอร์หนึ่งนายชัยรัตน์นะครับศักดิ์อิสระพงศ์หรือบุญนะครับจากพรรคประชาชนที่นะครับทางพรรคยกขุนพลมาช่วยหาเสียงและเบอร์สองนายวิวัฒน์นิติกาญจนาหรือกำนันตุ้ยอดีตนายกอบจ สมัยที่ผ่านมาซึ่งขณะนี้การหาเสียงเป็นไปด้วยความคึกคักมากยิ่งขึ้นมีรายงานว่าเมื่อวันในวันที่สามสิบสิงหาเป็นการเปิดเวทีสุดท้ายของการหาเสียงนายชัยรัตน์จะมีการปราศัยใหญ่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปบริเวณตลาดสราญลมยามเย็นริมน้ำนะครับบ้านโป่งอำเภอบ้านโป่งโดยมีนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคประชาชน นายพริศวัชรสินธุสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสพรรคประชาชนนายกรุณพลเทียนสุวรรณพรรคประชาชนนายวิโรจน์ลักษณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนายชัยธวัฒน์ตุลาธนอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลและนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าร่วมปราศัยด้วย ขณะที่นายวิรัตหรือกำนันตุ้ยก็ลงพื้นที่พบปะประชาชนตามตลาดนัดในหลายอำเภอทั้งอำเภอเมืองอำเภอโพธารามอำเภอจอมบึงอำเภอสวนผึ้งโดยเฉพาะตลาดใหญ่ที่มีคนหนาแน่นก็เข้าไปแจกบัตรแนะนำตัวเพื่อขอคะแนนเสียงในวันที่หนึ่งกันยายนนะให้ช่วยกาเบอร์สองซึ่งนะ ได้รับการตอบรับจากพ่อค้าแม่ค้าเป็นอย่างดีนะครับนอกจากนายวิวัฒน์จะเดินทางหาเสียงตามตลาดนัดพบประชาชนด้วยตัวเองแล้วยังมีป้ายหาเสียงตามแยกต่างๆพร้อมด้วยรถแห่ติดเครื่องขยายเสียงออกตระเวนไปทั่วทุกอำเภอเพื่อเชิญชวนประชาชนให้มาเลือกตั้งกาเบอร์สองอันนี้ก็เป็นข้อมูลในการ รณรงค์หาเสียงนะครับก็เป็นนะครับเรื่องของคนราชบุรีนะครับเรื่องของคนราชบุรีว่านะครับครั้งนี้นะครับจะเลือกใครจะเลือกแบบไหนวันที่หนึ่งนี้ก็รู้อย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ก่อนที่จะเลือกผู้สมัครลองเช็คข้อมูลว่าผู้สมัครมีคดีเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันอยู่หรือเปล่าใครที่มีคดีทุจริตคอร์รัปชันอยู่เพราะว่านะครับถ้าเลือกมาแล้วไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีเพราะว่ามีคดีความที่ยังค้างคาอยู่นะครับสุดท้ายแล้วการเลือกนั้นก็ไม่ได้มีความหมายอะไรการเลือกนั้นก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรและที่สำคัญนะครับว่าวันนี้นะครับเรานะครับจะเอาคนที่นะครับมีคดีเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันมารับตำแหน่งหรือเปล่าก็คิดกันเอาเองครับบอกได้แค่นี้อย่างที่บอกว่าเราสามารถเช็คข้อมูลได้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ